ครม.จัดให้ขยายสิทธิ์แจกเงิน ห้าพัน บาทเราไม่ทิ้งกันจาก สาม ล้านคนเพิ่มเป็น เก้า ล้านคนหวังให้ครอบคลุมผู้ได้รับผลกระทบครับ ในขณะที่หลายๆคนที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วกำลังรอผลรอลุ้นว่าจะได้รับการช่วยเหลือได้รับเงิน ห้าพัน บาทจากมาตรการนี้หรือไม่วันนี้ครับมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าคณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติเห็นชอบทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับมาตรการดูแลและเยียวยาผลกระทบจากไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ที่มีผลต่อเศรษฐกิจไทยทั้งทางตรงและทางอ้อมระยะที่สองตามที่กระทรวงการคลังเสนอทั้งนี้จากการเปิดให้มีผู้ได้รับผลกระทบมาลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด จนถึงวันจันทร์ที่ สามสิบ มีนาคมเวลา เจ็ดนาฬิกาพบว่ามีผู้ลงทะเบียนที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบจำนวนทั้งสิ้น สิบแปดจุดแปด ล้านคนครับจึงได้มีการประเมินว่าผู้ที่จะได้รับผลกระทบจะมีเพิ่มกว่าที่ได้ประมาณการไว้อีกทั้งตามมาตรา ห้าสิบสี่ แห่งกฎหมายว่าด้วยประกันสังคมกำหนดให้ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ ซึ่งมีอยู่จำนวนประมาณ ห้า ล้านคนไม่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานตามร่างกฎกระทรวงการได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบไว้จึงจำเป็นต้องให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประกันตนกลุ่มนี้ที่ได้รับผลกระทบครับ รวมทั้งยังช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม บางส่วนที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานตามกฎหมายว่าด้วยประกันสังคมแต่เป็นลูกจ้างของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบหก คนอย่างไรก็ตามกลุ่มผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม กลุ่มอื่นๆนั้นกระทรวงแรงงานและสำนักงานประกันสังคมจะพิจารณาให้ความช่วยเหลือต่อไปครับซึ่งในการนี้ทางกระทรวงการคลังพิจารณาแล้วเห็นสมควรเสนอทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับมาตรการชดเชยรายได้เพื่อให้สามารถช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบได้อย่างทั่วถึงดังนี้ครับ หนึ่ง ขยายกลุ่มเป้าหมายผู้ได้รับสิทธิ์ของมาตรการชดเชยรายได้ให้ครอบคลุมทั่วถึงผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาจากเดิมกำหนดไว้จำนวน สาม ล้านคนเพิ่มเป็นจำนวน เก้า ล้านคนครับ สอง เพื่อให้สามารถชดเชยรายได้ให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบได้อย่างทั่วถึงและทันท่วงทีกระทรวงการคลังขอนำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศ สองพั พันห้าร้อยหกสิบสาม งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวนไม่เกิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทที่ได้รับจัดสรรตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาใช้ในการชดเชยรายได้ครั้งแรกในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบที่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการชดเชยรายได้ไปพลางก่อนสำหรับในเดือนต่อๆไปกระทรวงการคลังจะได้เสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาจัดหาแหล่งเงินที่เหมาะสมอีกครั้งหนึ่งครับ สาม ให้ยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับเงินสนับสนุนที่ได้รับตามมาตรการชดเชยรายได้โดยให้กรมสรรพากรเสนอร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไปครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าจากการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ครับ ซึ่งมีเรื่องสำคัญคือการอนุมัติและทบทวนมาตรการเพิ่มจำนวนผู้ที่จะได้รับชดเชย ห้าพัน บาท จาก สาม ล้านคนที่เคยกำหนดไว้ตอนแรกเป็นจำนวน เก้า ล้านคน เพื่อให้การช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบได้ครอบคลุมยิ่งขึ้นครับ ซึ่งหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ประโยชน์ดีๆที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ